มีแลเดินออกจากบ้านด้วยรถยนต์ไปยังบ้านคุณย่าทำนำไปเลยนะโอ้มีแล มีแลไปบ้านคุณย่ามีผ่านร้านอาหาร ไปรษณีย์ นะแล้วก็ บ้านคุณย่า บ้านคุณย่ามีอยู่สามช่วงอย่างนี้เห็นปะ อ่ะเขาบอกว่าอะไร เมื่อถึงเมื่อตอนเริ่มต้นเนี่ยมีน้ำมันอยู่สามสิบลิตรเดินไปถึงร้านอาหารใช้ไปสามส่วนห้าของทั้งหมดนี่เนาะสามส่วนห้าของสามสิบก็แสดงว่าใช้ไปสิบแปด เหลือ ใช้สิบแปดเหลือ สิบสองถูกไหม จากร้านอาหารไปถึงไปรษณีย์ใช้สามส่วนสี่ที่เหลือนี่สามส่วนสี่ที่เหลือก็เก้าเนาะเหลือ สามถูกไหม จากไปรษณีย์ถึงบ้านใช้อีกหนึ่งลิตรนี่ตรงนี้ใช้หนึ่งลิตร ถูกไหม จงหาว่าในการเดินทางครั้งนี้จากมีแลไปบ้านคุณย่าใช้น้ำมันกี่ลิตร ใช้ไปอีกหนึ่งลิตรแสดงว่าเหลือตรงนี้เท่าไหร่ เหลือสอง ถูกป่ะมีอยู่สามสิบเหลือสองใช้ไป เออจบทำไมตอนแรกได้สามสิบเอ็ดเอาสามสิบบวกหนึ่ง <laughs> โอเคอ่ะเห็นปะ